และนี่นะครับก็คือ mini Countryman นั่นเอง มาแล้วอยากจะบอกว่าเห็นจริงๆ แล้วมันไม่เหมือน mini เลยอ่ะกล้วยว่ามะ
นี่แกถ่ายแกไม่เรียกฉันเลยเหรอ
ก็เรียกอยู่แหมคุยกับผู้ชาย มานี่
อีบ้าถ่ายกับพริตตี้สาวสวยสักคน
อืม โอเค
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยเจ๋ง
เออ พี่ขอเงิน
ขอตั้ง นี่นะครับก็เป็น
เพราะว่าขอเงินเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
โอ้ยหล่นฮะ
มันรุ่น Cooper S สามล้านสามพี่จิมมี่เอาตังค์มาเลยเอาเงินเดือนมา
ฮะ สามล้าน สามล้านเออสามล้านสองแสนเก้าหมื่นนะฮะ
เออ
ขอแนะนำนิดนึงอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว mini อยู่แล้ว Mini Cooper S Countryman มาพร้อมกับเครื่องระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่า
ใช่
All Four เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
Turbocharge
เป็นเครื่องยนต์ที่ tune up ขึ้นไปใหม่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า
คันใหญ่มากอ่ะ คันใหญ่อ่ะ พูดก็พูดเถอะนะ จะตื่นเต้นอะไรกันขนาดอีกแค่ mini มันมีประตูเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าประตูแค่เนี้ย ถ่ายรูปเป็นกระดารารถชนนู้
ภายในเนี่ยนะถ้าเกิดว่าลองพิจารณาจาก
พิจารณาแล้ว
แผงข้างประตูเรื่อยๆไปจนถึงแดชบอร์ด
นี่ลายถุงข้าวสารนะเนี่ย
โอ้โหโคตรเหมือนไปจนถึงแดชบอร์ดมาจนยันพวงมาลัย แผงข้างประตูอีกข้างนึงเนี่ยจะพบว่า mini ใช้สีใช้โทนสีดำมาตกแต่งซัดมืด
โอ้ย ที่สำคัญนี่วิ mini หรือคูโบต้าจ๊ะ นี่อะไร
เอออะไรวะเพิ่งเห็นเบรกมือเหรอ
เบรกมือจ้าเบรกมือ
เบรกมือ
นี่อุ๊ยมันอย่างงี้แล้วพอปลดก็ต้องอย่างงี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้าฉันไม่ถ้าไม่มีตา mini ข้างหน้าที่ว่าขับคูโบต้านะจ๊ะขอบอก
แล้วก็ mini Countryman เนี่ยมาพร้อมกับ
มิกกี้เมาส์ไม่ใช่
มันก็คล้ายอยู่นะ มันก็คล้ายอยู่นะมาพร้อมกับจอ ที่เป็นศูนย์รวมข้อมูลคล้ายๆกับไม่หรอก
เอาง่ายๆมันคือ
พูดง่ายๆคือมันคือ iDrive ของ บี เอ็มดับเบิลยู
ใช่
นั่นเองแต่ว่าถูกย่อส่วนมาไว้ใน mini และควบคุมผ่านจอยสติ๊ก
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายมาดูนี่ ฟังก์ชันของ Countryman โดยเฉพาะนะจ๊ะ ก็คือแท่นตรงกลางตรงนี้ที่เล่นง่ายมากเลย เพราะว่าเป็นแค่แท่งเหล็กแล้วให้เลื่อนไปเลื่อนมาได้ จากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดความ flexible มากขึ้นนั่นเอง โอเคจบป่ะ ไปจากไปจ้าไปจ้า เปลี่ยนคันฮะ Little Devil เดี๋ยวก่อนอันนี้มันรถอะไรคุ้นๆอยู่นะ อ้าวตายแล้วเปิดตัวแล้วเหรอ
รถอะไร
cruze ไง
อ่ะ มาแล้วเหรอ
เออ
เราไปดูหน่อยนิดนึงนิดนึง กับเด็กได้ไหม
อ้าวตายแล้ว ตาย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 
เฮ้ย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  นั่งไปก่อนนะ
เจอแขกพิเศษพอดีเลยอะ
เออ
อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้มันรถอะไรวะแก
ฮะ
Chevrolet Cruze แก
อ๋อ Chevrolet Cruze
เห็นเผินๆรุ่นนี้นึกว่าโอเปิลนะ เหมือนโอเปิลนะ แต่งแบบเนี้ย
ฉันเห็นที่สิงคโปร์ฉันเคลียร์แคบมากขอบอก
นี่รุ่นต่ำสุดใช่ไหม
Take a look at this. You know,
Self shifters manual transmission แล้วก็ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อุ้ยหลุดอ๋อไม่ใช่
เกียร์ถอยหลังนะยูนะ
เกียร์เข้า เกียร์
เกียร์ถอยหลังนะยูนะ
เกียร์ถอยหลังนี่ต้องดึงนี่ ต้องดึงขอบถุงยางขึ้น
เฮ้ย
แล้วก็อย่างนี้ มาไกลกว่าปกติ
อ่า
มันจะได้ยินเสียงที่ไม่เหมือนกัน
คงเอกลักษณ์จริงๆนะ
อืม
เป็นเกียร์ที่ shift ได้ ดีมากสำหรับรถบ้านนะ ดีมากอ่ะ
เฮ้ย ผ้าจริง
ผ้านะ
ผ้าจริงๆมาจับสิ ผ้าจริงๆ
จริงๆในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าตรงนั้นของผู้ชาย
รู้จริงๆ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 จะพูดให้มันผุดขึ้นมาเป็นสิบอันเลย นี่โอ้โห อีปุ่ม start stop เนี่ย ถ้าฉันเข้าใจผิดฉันว่าปุ่มเปิดไฟตัดหมอกอีบ้าทำไมปุ่มเป็นอย่างเงี้ยแล้วมาแอบซะขนาดนี้
นี่ เบาะหลังเนี่ยนะ
ฮะ
นั่งไม่สบายเลยนะอยู่ มีความรู้สึกว่า เหมือนนั่งเบาะหลังของมาสด้าสองที่เอามาขยายให้มันใหญ่ขึ้นอีกหน่อย แต่ชอบตรง ชอบตรงอีพนักพิงเนี่ยแหละมันดูเต็มหลังดีแต่ว่าเบาะรองนั่งเนี่ยนะมันดูแบนลงไปแทบจะราบกับพื้นรถไปนิดนึงมันน่าจะงอนขึ้นมานิดนึงจะได้รับกับ ช่วงต้นขาเวลาเรานั่งอะแกนึกออกปะ
นึกออก
อืม
อยากจะบอกว่าพอมาเจอ Cruze แล้วรู้สึกว่ารู้สึกดีดีกว่าตอนสมัยที่ออปต้าเข้ามาขายเยอะ
โอ้ยดีกว่ามากดีกว่าออปต้านะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าชอบลายผ้าสีฟ้านี้มากเลยอ่ะ มันดูเป็นรถที่ มีอะไรนะอยู่นะ
จริงๆนะอยู่
อืม
เสียงไฟเลี้ยวก็ไม่มีให้ฟังโอ๊ย
เออ
อีกนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยโน่นโน่นโน่นสังเกตเอา เอ โอ ซี เอ็น พี ตอนนี้นะครับเรามาหยุดที่บูธซูซูกินั่นเองซึ่งซูซูกิเนี่ยก็มีจุดเด่น ในงานนี้ก็คือว่าเปิดตัวรถรุ่นใหม่
อืม
หลังจากที่เปิดตัว Swift แล้วจนขายระเบิดระเบ้อกันไปแล้วส่งมอบกันไม่ทันตบตีแย่งชิงใบจองกันใหญ่เลย
อืม อืม อืม
ตอนนี้ก็เปิดตัวกับ Suzuki เอส เอ็กซ์ โฟร์ นั่นเอง
ใช่เป็นรถ จะเรียกว่าเป็นรถ crossover ขนาดเล็กคันหนึ่งซึ่ง
อืม
ถ้าจะว่าไปนะมันก็เหมือนกับเป็นการเอาสวิฟต์มายกสูงนะเรามาดูรอบๆกันดีกว่าดูรอบๆรถกัน
ด้วยความที่ร่วมกันพัฒนาระหว่างเฟียสแล้วก็ซูซูกินะฮะดังนั้นเนี่ย
ใช่
ดีไซน์เลยออกมาดูเป็นกึ่งยุโรป
และญี่ปุ่น
กึ่งญี่ปุ่น
ใช่
คือมีความเอาง่ายๆว่าคือเขากะว่าจะดีไซน์มาให้ถูกใจทั้งคนยุโรปและคนเอเชียด้วย
ถูกต้อง
นั่นเอง แต่วัสดุไม่ค่อย
เขาบอกว่าเคยไปขับที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
เออแล้วเป็นไงวะ
ก็ดูเป็นรถที่เหมาะกับ คุณผู้หญิงที่อยากได้รถสูงสูงเห็นทัศนวิสัยชัดเจนสูงนิดนึงพอจะลุยน้ำท่วมได้แต่ไม่มีเงินซื้อ ซี อาร์ วี เพราะ ซี อาร์ วี มันแพงไป
แรงก็ตรงนี้
ไม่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 คือไม่ได้แบบเขาว่าดูถูกแต่คือหมายความว่ารถคันนี้มันตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้ไงนึกออกป่ะแล้วคือมันเป็นรถที่ขับคล่องใช้ได้โอเค
อ่าอ่าอ่า
อ่ะโอเคนะครับแล้วนี่ก็เป็น
ซูซูกินั่นเอง
Suzuki เอส เอ็กซ์ โฟร์
โอเค
อ่ะเราลองไปดูบูธอื่นกันดีกว่า
ต่อกันเลย และนี่นะครับเราก็มาอยู่กันที่อีกบูธหนึ่งนะก็คือบูธมิตซูบิชินั่นเองซึ่งนอกจากจะมีการโชว์
mitsubishi นั่นเอง อืม
Lancer อี เอ็กซ์ แบบ wrap นะสีเหลืองเด่นเป็นสง่านะ
อืม
ก็ยังมีการรถต้นแบบรุ่นสำคัญเลย
อืม
เพราะว่าเป็นรถต้นแบบไฟฟ้าล้วนๆนะชื่อว่า i-MiEV Sport นั่นเองที่ก็เป็น Mitsubishi i มาออกแบบเป็นแบบคูเป้นะขึ้นไปดูดีกว่าเนาะ
ใช่ สำหรับ Mitsubishi i-MiEV Sport นะครับเป็นรถยนต์ที่วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนขับเคลื่อนด้วย motor ไฟฟ้าอยู่ที่ล้อทั้งสี่นะครับแล้วก็เป็นรถที่มี ใช้ระบบ plug-in ด้วย
ที่เขามาโชว์เพื่อว่าแสดงให้เห็นถึงว่าเขารักสิ่งแวดล้อมนะไม่ใช่ว่าจะแบบว่าตะบี้ตะบันสร้างรถแข่งนะจ๊ะ
เป็น เป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกต้องมาดูกันต่อไปว่าในอนาคตอันใกล้ๆหรืออาจจะไม่ใกล้ก็ได้ ว่า Mitsubishi จะเอา i-MiEV Sport เข้ามาขายหรือเปล่าเราก็คงต้องดูกันต่อไป
ใช่ มีปัญหาอะไรวะ หรือว่าจะเอา สักคันไหมครับ เข้าไปแล้วมันเจ็บคอ
จริงเหรอแล้วออกเถอะ
บ้าไม่หรอก
ไม่ไหวจากเรียนจริงๆนะ
อย่างน้อยๆนะบอกอ่ะ พหุรัตน์เย็บดีวันนี้ เอาละครับท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้นะครับพวกเราก็ได้พามาชมงาน Motor Expo กันทั้งงานแล้วเรียกได้ว่าดูทั้งทุกไฮไลท์
โอ้เดินกัน เดินกันจนอวัยวะฉีกขาดเลย
ผ่านแล้ว ฉีกขาด
เออจริงๆ
ทองนี่จะฉีกอยู่แล้วคุยหิวมากอ่ะ
ถูกอยู่ป่ะจะบอกว่างานวันนี้เราก็เอ่อพามาดูไฮไลท์จริงๆของงาน
ใช่ไม่เวิร์นนะวันนี้
ซึ่ง ไม่เวิร์เลยคือแบบว่าพยายามที่จะให้กระชับแล้วก็ไม่ให้เบื่อนะ
กระชับทุกสัดส่วนนะคะวันนี้
ถูกนะอยู่นะเหมือนเรื่องทูเล่าฮุกเลยนะ
ใช่เออนะยูโอเคแล้วก็กระชับในตอนจบเหมือนกัน
ถูกเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมมากนะครับที่ติดตามพวกเรามาจนจบ
ใช่แล้วก็ส่วนงานนี้เนี่ยลองมาอีกเยอะๆเพราะว่ามันเพิ่งมีวันที่หนึ่งธันวา
อืม
ที่ผ่านไปใช่ไหมแล้วก็ถึงวันที่สิบสอง
อืม
ธันวาที่จะถึงนี้ลองมาดูกันอ้าวอ้าวตายแล้ว
อ่ะได้ละ
นี่ไง โอเคนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
โอเค ครับ
พวกเราสองคนจะไปป่วนงานไหนต่อเนี่ย ต้องติดตามกันนะ
ถูกสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับ
กับรายการไลฟ์จาก The Coup Channel วันนี้
Channel สำหรับวันนี้
toyd และกล้วยลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัต้องไปหาของกินดีกว่าปะ
บ